คดีนี้ไปดูด่านกับสาวนุ่งสั้น มันไปเลย
สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจรุ่งเรืองสอนทองผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางเสาธงช่วยงานทางด่วน ระหว่างปฏิบัติหน้าที่อยู่วันนั้นกวดขันวินัยจราจรหน้าด่านครับ
เจ๊คนนี้ขับรถมาดีๆนี่แหละครับแต่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย อ้าวเวนเจอด่านครับ
ตำรวจเฮ้ยลืมคาดเข็มขัด
เอาคาด คาดก็แค่นั้นแหละครับ
คาดเลยคาด
เอาคาดเลยคาดเร็วๆนั่นเขาเรียกด้วยอ่ะ
มีอะไรคะ
คุณขับรถไม่คาดเข็มขัดครับ
เอาเขาเห็นด้วย
ไหนขอดูสิ
วันนี้ไงคะ
พระช่วยเหลือเชื่อ ความตกใจทำให้เป็นได้ถึงเพียงนี้ต้องอยู่ในสภาพอเนจอนาถขนาดนี้ให้เขาปรับไปดีกว่าไหมทำไปได้ดูเด้โอ้โหยังกระมัดแหนมอ่ะ
ก็คาดแล้วจะมาอะไรนักหนาก็จะโงกหน้าดูครับแกคงจะรีบครับคาดแล้วก็เอาพาดลอดใต้หว่างขามันไม่ใช่ให้มันเนียนกว่านี้หน่อยครับ
ที่น้องคาดขนาดนี้ตำรวจก็คาดนะ คาดไม่ถึงว่าน้องจะคาดขนาดนี้
ขอขอบคุณดาบตำรวจรุ่งเรืองสอนทองผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางเสาธงเจ้าของเรื่องคาดไม่ดูเลย